พี่น้องช่องอาแมะวันนี้ดูซิแวะมาตลาดน้ำมาเจอของดีของน้องๆโรงเรียน ไซแก้ววิทยาแล้วลง YouTube ให้สักหน่อยประชาสัมพันธ์ให้นะคะ น้องๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาน่ะ มีความเก่ง สามารถเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นนักเรียนดีเด่นได้ด้วย <laughs> ลองเอาไม้กวาดอันเท่าไหร่คะนี่
40ครับผม
อันนี้แตงโมปลอดสารนะคะ เดี๋ยวจะซื้อสักลูกหนึ่งเดี๋ยวแวะดูกับข้าวให้แม่ก่อน เดี๋ยวลงคลิปให้ก่อนนะคะ มีเยอะแยะมากมาย คุณครูก็ กาบเชิงวิทยาไซแก้ววิทยานี้มีถึงชั้นอะไรคะอาจารย์
ม.1 ถึงม.6
อ๋อม.1 ถึงม.6 เป็นเด็กโตแล้วเนาะ มีนักเรียนเยอะไหมคะในโรงเรียนประมาณกี่
270
270กว่าคนวันนี้ก็จัดทีมมานะคะมีทั้งผักสลัดขนมนะคะอาจารย์ขอโทษนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์เดี๋ยว แม่ก็รีบด้วยแหละวันๆนี่งานเยอะนะคะนี่ขนมฝีมือน้องๆโอ้โหเก่งมากๆเลย ยกให้เลยอ่ะสลัดก็มีนะคะFC รีบมาเดินรีบมาเดินรีบมาเดิน ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้ขายทุกวันอาทิตย์ไหมนะคะมะม่วงของเราก็มี เห็นไหมคะคุณครูกับนักเรียนมาจัดซุ้มนะคะ อันนี้ไหมเห็นซอมบ้านนะแม่ ข้าวต้มก็มีนะไม่ต้องไปห่อเองน้องๆเขาห่อมาให้เรากินแล้ว เรามีหน้าที่มาซื้ออุดหนุนอย่างเดียวนะพี่น้องจ๋า
บาทค่ะ
โอ้โหตายแล้วพี่น้องอยากจะเหมาให้หมดนี้
10 บาทค่ะ
โอ้โหตายแล้ว
เก็บไม่เย็นเองค่ะ
โอ้โหสุดยอดมะเขือก็10เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วพี่น้องค่ะ FC เมืองนอกจ๋าดูสิคะคุณไม่ต้องไปปลูกให้วุ่นวายหัวใจนะคะคุณเอาหน้าที่ของคุณไปทำอย่างอื่นเรามีหน้าที่ซื้อและอุดหนุนนะคะโอ้ยเธอมาเก่งแท้เนาะเตราะยืงนี่
เก่งนะครู
ดูสิเธอบ้านสอบยางเลยคุณครู ไม่ใช่ค่ะพี่รีบมาเดี๋ยวก่อนที่หนูจะเหมาหมด
อย่าเพิ่งซื้อค่ะถ่ายรูปก่อน
แกล้ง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 อำเขา แต่เขาเอาดอกแคก่อนเด้อถุงหนึ่งเดี๋ยวโดนดูสิ
จองไว้นะคะ
นอกจากจะเป็นคุณครูแล้วก็เป็นทุกสิ่งยิ่งกว่าโรบินสันอีกพี่น้อง
ยิ่งกว่าโรบินสันอีกค่ะ
โรบินสันมันแค่ทุกสิ่งให้คุณเลือกสรรแต่คุณครูก็เป็นมากกว่าโรบินสันดูว่าน้องๆนะมาช่วยคุณครูจัดของโอ้ยอุตส่าห์ขนาดรีบยังสู้มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูซิแพ็คข้าวสารมาอย่างดีเลยอันนี้เป็นกิโลเท่าไหร่คะไรเบอรี่
กิโลเท่าไหร่อิ๋ว35 ค่ะ
โอ้โหสุดยอดไม่แพงเลยราคาดีมากเลย นะคะอัดมาให้อย่างสวยงาม
แพ็กเกจ
ปราสาทเบงอ๋อสองโรงเรียนใช่ไหมคะ
อันนี้ของปราสาทเบงอ่ะนี่กาบเชิง
อ๋อมีสองโรงเรียนนะคะ
ปราสาทเบงฝากมา
สายทางปราสาทเราก็เข้าเมืองตอนนี้บุกตลาดในสุรินทร์แล้ว <laughs> พี่น้องจ๋าเก่งมากไหมเก่ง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 อ่ะมาอุดหนุนนะ อาจารย์จะได้มาทุกวันอาทิตย์ไหมคะ
มาแล้วแต่โรงเรียนค่ะ
แล้วแต่อ๋อเขาจะเปลี่ยนเวียนจากทางนู้นมาใช่ไหมคะโอ้ เวียวุ่นวายกันเลยนะคะนั่นน่ะเดี๋ยวจะซื้อขนมไปไหว้ศาลตายายแล้วก็ฝากแม่ฝากยายข้างบ้านด้วย เมื่อวานก็เดินตลาดคลองถมวันนี้เดินตลาดนี้ต่อ ว่าวุ่นวายหมดแล้วเดี๋ยวทางโน้นก็ไปด้วยทางนี้ด้วยอ่ะ อันนี้ดูสิคะเขามีโลโก้ด้วยนะคะ กาบเชิงวิทยา น้องๆถุงนึงเอากล่องหนึ่งลูก น้องคนโอ้ยนักเรียนเดี๋ยวนี้สวยแท้แม่ขี้เรจน แม่มาแบบขี้เรจะไปทำสวนไงแม่ซาเราะกราว์บ้านเราด้วยนะคะเรื่องราวในจังหวัดสุรินทร์เกือบทั้งหมดนะคะพี่น้องอยากรู้เรื่องอะไรไปคลิกดูใน playlist เลยนะคะอาจจะเจอตัวเองอยู่ในช่องของแม่เด้อ ใช้
อันนี้ไม้ละ20ครับ
ขนมเทียนขายไงครับลูก
ชิ้น20 บาท
อ๋อ4 ชิ้น 20แล้วขนมเนี่ยนะคะลูกไม้ละ20โอ้โหนี่หนูปั้นเองป่ะหรือว่าน้องผู้หญิงปั้น
ขนมไม้ละ20ครับ
<laughs> หนูต้องปั้นด้วยสิผู้ชายมันก็ต้องเก่งเท่าผู้หญิงนะผู้หญิงก็ทำได้ทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเอาขนมด้วยนะคะตอนนี้ลูกค้ากำลังมาแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็น่าจะหมดแล้วไม่ใช่คนบ้านเรามาแอบซื้อบ่นั่นเดี๋ยวดูก่อนหน้าคุ้นๆโอเคนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปดีๆในจังหวัดสุรินทร์ต่อไปด้วยนะคะน้องๆขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆเลยดูสิคะ ค่ะ
แตงโมปลอดสารครับราคาส่ง
สุดยอดเลยนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยจอดรถไว้ตั้งปั๊มปตท.จะหิ้วแตงโมไปยังไงเนี่ยเพราะว่าต้องซื้อของเยอะ
มีบริการอยู่ครับเด็กๆครับ
<laughs> ไม่อะแม่แบบซื้อไม่เยอะแต่ว่าของมันจะต้องเยอะแล้วแหละโอเค Thank you for watching. Please like, share, subscribe. See you next clip video. Bye bye. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ